สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่ง สถานที่โรงครัววัดกงตากทางภาคใต้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ มีแต่คนใต้ คนอีสานปนเขาอยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้อง โรงครัว วัดกงตากอำเภอ กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะทุกคน
ประกาศนะครับที่เรียนทิ้งนะครับ ที่เรียนทิ้ง ไอ้ลูกแกบอกด้วยนะครับ ที่แก แกทิ้งนะครับ
เป็นงานวัด จบปีจบเดือน
ไอ้ไปที่โรงทั่วด้วยนะครับที่เรียนทิ้งนะครับ นายโยพินแก้วเกิดนะครับ
จบปีจบเดือนงานวัดกงตาก
พ่อแม่พี่น้องถ้าไปกู้ไกลแต่แกไอ้เรื่องนี้แล้วก็บอกให้ด้วยนะครับขอให้ไปที่
เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศภายในโรงครัว
โรงทั่วนะครับไปทำธุระ ไปทำพิธีอะไรนะครับไปตามหม้อนะครับ